กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้ผมรีวิวในส่วนของชิริวผลร่องหนที่หลายคนมองว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับผมในสายตาพี่ตอนเล่นเป็นไงบ้างคลิปนี้รีวิวให้ดูแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับผมนะแต่สำหรับใครที่เพชรไม่พอนะครับผมการันตีถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรไม่มีเพชรเปิดไปใช้บริการกับซอมบี้รัตได้เลยนะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับผมได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับจะใช้อยู่ใหญ่ไปใช้บริการกันได้เลย ตัวละครที่เล่นยากกว่าที่ผมคิดมากเลยนะครับผมนะจากที่ผมแบบเออจากประสบการณ์ผมก็คือเล่นมาหลายตัวไงเออตัวละครที่เล่นยากคือถือว่าตัวนี้เล่นยากมากๆนะครับผมที่เล่นยากเพราะอะไรครับเพราะว่าพอเงื่อนไขในการ instant kill เขาต้องมี power gauge ถึงห้าช่องนะแล้วต้องมี skill สองด้วยเอาง่ายๆสรุปง่ายคือคุณต้องมี skill สองพร้อมคุณต้องมี power gauge พร้อมแล้วคุณต้อง instant kill ให้โดนด้วยนะครับผมไอ้โดนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ยากหรอกนะครับผมนะแต่ว่าบางทีเพื่อนก็ขัดไงถ้าหนึ่งหนึ่งก็ถือว่ายากอีกอะนึกออกมาหนึ่งหนึ่งบางทีเขาก็หลบได้ใช่ไหมเออมันถือว่าตัวละครถ้าจะ instant kill เนี่ยจะต้องทีเผลอมากๆนะครับผมหรือว่าล่องหนเข้าไปประมาณนั้นนะซึ่งนะครับผมในการเก็บ power gauge เนี่ยยากว่ายากแล้ว skill หนึ่งยากกว่าครับผมคือการเก็บ power gauge เขามีสองเงื่อนไขคือจะต้องใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับกับสองก็คือ perfect dodge แล้วก็ตีใช่ไหมเออเพราะมันทำการล่องหนมันมีสองเงื่อนไขแค่นั้นเองไอ้ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ระวังนะครับผมเวลาเราพุ่งไปเนี่ยหนึ่งมันไม่กันฐานะนะสองถ้าเกิดเพื่อนขัดหรือว่าศัตรูมันรู้มันมี skill อมตะอะไรว่าไปนะเราทำให้ skill เนี่ยไม่โดนเลยนะครับผมและสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเกมนี้สำหรับตัวละครนี้คือมุมกล้องฮะมุมกล้องเวลาผมวิ่งด้านข้างนะครับผมมันไม่โดนเลยนะฮะแบบว่ามันกะยากมากๆนะครับผมในการที่เราจะโจมตีศัตรูผมไม่ได้คาดหวังเยอะนะแล้วก็ที่ผมพูดไปเลยมันเล่นยากนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเปิดเพื่อเอามาแบบเอามาคิวตัวนั้นตัวนี้เนี่ยผมว่าเล่นกราฟดีกว่าเล่นกราฟยังสบายใจกว่ามันเล่นง่ายนะครับผมแต่ตัวนี้ถามเลยว่าเล่นยากถามว่าเพื่อนเออพี่ถ้ามี skill play ล่ะถ้า dodge แม่นๆล่ะผมบอกเลยตัวละครนี้ dodge ยากนะครับลองไปเล่นดูผมเล่นมาหลายตัวตัวละครนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ dodge ค่อนข้างยากนะครับ สำหรับ sub ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับผมเออข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือตัวละครนี้ไม่ถึกนะครับผมเล่นเอาเป็นพื้นฐานแปดสิบก่อนนะครับแต่มันมีการตายช่วยอันนี้ถือว่าโอเคอยู่แต่ที่บอกมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะบัตรมันแพงใช่ไหมใช้บริการกับวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เอาละครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูแนวทางการเล่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องเล่นในเชิงที่แบบว่ามี skill หนึ่งนะคือ skill หนึ่งเนี่ยเขา cooldown เร็วมากนะครับนี่ผมเล่นกับตี้นะอืมนะครับตัวละครค่อนข้างจะอืดเลยนะครับแล้วก็พร้อมผ้าคลุมเอ่อรุ่นเก่านะฮะไม่ได้ซักนะแต่ออกจากอิมเพลดาวมาข้อก็แบบว่าไม่มีผ้าคลุมใหม่กลุ่มหนวดดำมันจนขนาดนั้นเลยเหรอเน่แทงไปไม่โดนโดนแล้วป่ะโดนอยู่แล้วอืมนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วโอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อนแจยาเนี่ยครับผมได้อยู่โอ้โหโดนว่ะถ้าเลือดต่ำกว่าห้าสิบเราจะกันฐานะนะครับแต่ว่าเราก็จะ เกือบตายอะไรเงี้ย <laughs> เออโอเค skill หนึ่งมาแล้วนะไวมากไวมากไวกว่าอาคาเยอะบอกเลยลองหนทมินกองกองโท ทำไรจ้าไวรุ่นได้แล้วนะโอเคดอทมินก็มาหนึ่งทีตีดิสโรขอบใจที่ให้ลองดาบ <laughs> ตาย skill อย่างเก่านะ เนี่ย instant เลยนะครับผมอาคาจะเลือดเท่าไหร่เราก็ instant ได้นะเราแทงหน้าเลยเรียบร้อยกระเด็นกระเด็นกระเด็นไปนั่นเลยนะกระเด็นแล้วยืนแม่งท่าทุเรศมากโอเคนะครับแชง ครับ skill หนึ่งรอก่อนถ้าเราทำให้ skill หนึ่งแบบ cooldown แบบแบบเร็วๆกว่านี้ได้นะแม่งเจ๋งจริงโอเคได้แชงได้นะ skill นี้ใช้เคลื่อนที่ได้นะครับเนี่ยมุมกล้องเป็นปัญหามากเลยว่ะพูดจริงแม่งหันไม่ได้เลยนะเวลาหมุนกลับนะครับผมอืมอ้าวล้มทมินอ้าวเสีย power gauge ไปหรือเปล่าไม่เสียไม่เสีย perfect dodge ได้เรียบร้อยครับเรียบร้อยอืมอืมนี่ไงฝันได้อยู่แทงอ้าวอะไรวะมั่วมั่วมาจังหวะนี้มั่ว skill สองมาช้านะอืมอืมอืมได้ดิได้ดิโอ้โหไม่โดนนะแชงตายยากจังวะเดี๋ยวรอ skill สองพี่กับน้องอืมอืมแตกเออไม่ต้อง skill สองเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อย instant ไปนะอืมกะดีๆกะดีๆเอามีสองตัวงั้นก็เรียบร้อยครับผมอ่านี่แม่งมี shield อ่ะไม่ได้วะ โดน debuff เฉย <laughs> โอเคอาคาเหรอขอหน่อยขอแทงทีนึงอืมจิ้มไปทีโอ้โหเรียบร้อยโดนเขาเรียกว่าจาบรานะธนพีด้วยดูชื่อนะนี่ธนพีมาเล่นเองเลยเหรอ <laughs> อ้าวรีแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ตายในหน้าที่นะต้องสะดุดีถึงแปดชั้นยศเลยทีเดียวนะอันนี้เราเป็นทหารไงทหารเก่านะครับคุมอิมเพลดาวมานะฮะสำหรับเรื่องของชิริวนะตอนนี้ออกมาอยู่กลุ่มโจรสลัดก็จะยากจนนิดนึง <laughs> ผ้าคลุมยังเก่าเออได้ไปเที่ยวตัวนั้นนะ แทงไม่ได้นึงโอ้โหโดนยากโดนเย็นจังวะ ตีไปก่อนสวยนะตีไปก่อนตีไปก่อนอืมอืมได้อยู่ได้อยู่เนี่ยฟันเรียบร้อยครับผมแตกกดโกดอะไรพี่ติดปูได้น้องมาผิดเวลาหรือเปล่า อืมโอเคครับแม่กำลังจะรอ skill หนึ่งมาไม่ทันเมื่อกี้งั้นก็แทงแชงไปก่อนอืมสวยงามโอ้เนี่ยครับผมมันไม่ค่อยถึกนะโดนบูโฮนี่เกือบแตกเลยโอเค gameplay แรกจบไปนะครับผมไปดู gameplay ต่อไปกันเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่สองนะครับผมรีวิวกันได้ดูแบบจุใจเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าเล่นไม่ง่ายครับตัวนี้เก็บ power gauge ยากต้องเล่นเชิงนิดนึงอืมนะเป็นฉายาเขาคือนักดาบเพลงดาบนักตุ๋ยในตำนานนะตุ๋ยก็คือไปหลอยเขานะครับผมโอเค เอาละฮะเดี๋ยวเรารออ่ะกด skill ผิดปะโถเว้ยกดผิดว่ะไม่เป็นไรช่างมันติดหินเลยแม่ง <laughs> ไม่น่าเลยเอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับพี่โอ้มากันมากันให้ลืมมากันให้ลืมโอ้ปล่อยไก่ไปทีฮะปล่อยไก่ไปทีเออหลบออกมาโอ้โหเลือดเหลือสี่สิบหก มันมันเล็กจังไม่ใช่มันน้อยจังนะอืมมาแล้วครับขอบใจที่ให้แทง <laughs> ชื่อท่านะขอบใจที่ให้แทงไอ้น้องอืมทำไรแชงเหรอแชงไม่ใช่แชงนะฝั่งเรานี่โอ้ยน้องงูน้องงูโดนห้าศูนย์นะน้องงูพี่บอกก่อนอืมไม่แน่แทงไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เรามี power gauge เต็ม power gauge เต็มแล้วอย่านะอย่ามายุ่งกับเพ่อืมแน่เรียบร้อยครับผมอุ้ยเก็บไปนะ แตกสองเลยเป็นไงล่ะแต่เหมือน instant ตัวเดียวว่ะเมื่อกี้นะอืมนะครับผมแล้วก็แทงไปทีโอ้ยหลบได้นี่ เฮ้ยมันโอ้โหมันโยนหินมันโยนหิน เบอร์เจสก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะฮะสำหรับเบอร์เจสนะครับผมว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับพอจะรู้แนวทางการเล่นแล้วเบอร์เจสแต่ว่าชิริวนี่ผมบอกเลยว่าเล่นยากนะเล่นยากเล่นยากนิดนึง อืมโอเค ระวังครับระวัง เนี่ยครับผมเดินบุกไม่ได้นะมันไม่เหมือนกราฟนะอืมแทงไปทีนึงอ้าวอะไรวะติด ติดเอ๊ะติดน้ำแข็งตาย คือเราได้เราได้นี่ครับเรายังไม่มี power gauge นะไม่งั้นแตกหมด ถอยออกมาครับรอ skill ฮะรอ skill ค่อยเข้า คือเวลาเล่นตัวเนี้ยถ้าเล่นกับทีมเสียเปรียบเดี๋ยวผมว่าเล่นยากไปหน่อย แทงไปทีนึงไม่โดนอืมหลบทมิน นะฮะพอขอ surprise attack มาโทยังโดนน้องงูอีกน้องงูเขา auto ป่ะไม่ใช่นะน้องงูเขาเล่นนี่หว่าอย่าอย่ายุ่งกับยุ่งกับพี่ถอยออกมาก่อนอืมแชงนะครับแชงป่วนบ้านว่ะแชงป่วนบ้านระวังแทงหน้าเลย อืมระวังนะครับเราจะเข้าใจเพลงดาบเข้าไปทีนึงเรียบร้อย instant kill อืมตรงนี้โดนว่ะแหมน่าจะมาแทงแชงมากกว่าอย่านะแชงเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งฮะ อืมคือมันเก็บ power gauge ยากนะครับต้อง skill ให้โดน โอเคหันมาแทงไปทีนึงได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมันมันไอ้นี่นะครับผมน้องงูมัน warp มาแน่เลยระวังน้องงูมัน warp มา อืมโอเค ขอบใจที่ให้ลองดาบขอบใจนะที่ให้ลองดาบอืมล้มเพื่ออะไรล้มล้มตลอดเลยว่ะเฮ้ยเป็นไรวะแทงไปดีนึงโดนอยู่จอร์จเมนระวังนะแชงระวังนะแชงเรียบร้อยครับผมโอ้โหเพลงดาบทมินอืมอ่าอะไรอะไรมาทำไมเนี่ยเนี่ยเวลาคุณสังเกตนะไอ้ตรงข้ามเนี่ยชิริวอ่ะคุณดูนะแม่งเล่นยากนะครับผม เล่นยากนะถ้าทีมเสียเปรียบ เอาละครับมาเก็บที่สามกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราเจอพี่โบนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปล้างฮาคิเขานะครับผมจะบอกเลยว่ารับมือยากนิดนึงนะเพราะแทงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ผมไม่ค่อยแม่นนะฮะแทงแบบอืมไม่แทงพลาดบ่อยโอเค อืมสวยมาแล้วครับผมนี่ไงแทงไปทีนึงนี่ลบฮาคิเลย สวยครับอย่างนี้ดึงสองดึงสองเออดอทชเมนอ่าไอ้นี่ก็มาเหมือนกันฟันไปทีนึงอุ้ยแลกกันไป นี่มันวิถีซามูไรนี่หว่าได้เลยแลกกันไปไอ้น้องอ่าผมแทงนะอย่างนี้ผมแทงไม่เลือกนะอุ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยว้าวว้าวเฮ้ยมันล่องหนเหมือนกันมันล่องหนเหมือนกันดอทชเมนเนี่ยเรากะเราเวลาเรากะได้อยู่นะครับผมเวลาเขาจะแทงนะคือเหมือนเขาก็ต้องวิ่งหมดหมดแม็กเหมือนกันอะไรเงี้ยอืมนี่ครับอ้าวอ้าวอย่างนี้สวยดิอย่างนี้โดนพี่ดิน้องอืมเขาเวลร้อยป่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนจะเวลร้อยแทงไม่ได้เอ้าแม่งล่องหนแม่งดอท ไปไหนแล้ววะ <laughs> มันหายมันหายเอ้าโดนเหมือนกันนะโอ้โหเขามีเขามี stack เหมือนกันเขามี stack เหมือนกัน อืมนะครับผมเขาจะฆ่าคุซันเรานะเหมือนเขาจะไปเล็งคุซันนะฮะเขาบอกว่าไม่เล็งเรานะครับผมไม่คุ้ม สวยเอาแตก <laughs> เล็ง เล็งนานอืมแทงเลยไปโดนเด้งเด้งเด้งมาไหนเออใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอนะฮะขอบใจไลอุนี่ไงแตก <laughs> เจอไลอุไปดิเออ มารอก่อนรอก่อนอ่าแน่อ่ะโบโบห้าวโบห้าวเหรอนี่ครับผมขัดจังหวะได้ นะครับจริงๆเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยถนัดนะแบบว่าเล่นแบบรอ skill หนักๆเลยนะปกติต้องแบบสวนได้อะไรเงี้ยนะอืมอย่าโอ้โหเยอะจังวะอย่านะครับอย่านะครับขอร้องขอร้องอืมฟันไปทีหนึ่ง ไม่ได้วะฟันไม่ตายนะครับอืมขอบใจไลอุไปทีโอ้โหไม่โดนเว้ย นี่นี่ตีแรงอยู่นะตีดอกละพันเลยนะตอนนี้เลือดเราน้อยอะตีแดงปั๊บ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 อืมเกือบตายเว้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาขออภัยนะแถวแถวบ้านน่าจะมีอุบัติเหตุนะช่วงนี้ อืมแทงไปดีเรียบร้อยแตกเลยไปไหนโบ้หูยโดน instant ครับผมสังเกตผม instant ไม่ค่อยบ่อยนะเพราะมันเก็บ stack ยากนะครับ เนี่ยแหละผมพยายามแบบแนะนำคนดูนะเก็บเก็บแตกยากนิดหนึ่งอื มานี่มานี่ล่องหนแล้วล่องหนแล้วอืม knockback ไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับเล่นป่วนนิดนึง นะครับแล้วก็ถอยกลับนะฮะรอ skill ถอยกลับเขามีฮาคิอีกแล้ว โอ้โหโดนทมินมานะ มา อย่าอย่าเดินเดินง่อยง่อยเดินง่อยง่อยเหรอฮะ โอ้แตกเลยนะครับผมคือโอ้โหบอกเลยนะว่าแบบจะเลี้ยงให้มันอยู่ทั้งเกมนี่ถือว่ายากนิดนึงนะอืม โอเค หมดเวลานะหมดเวลาสนุกแล้วสิทำอะไรโบไม่ใช่โบไม่ใช่เอ่อเอสเน็กนะโอเคจบไปครับ gameplay ที่สามนะเดี๋ยวไปดูสักหนึ่ง gameplay ละกันนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับมาเก็บเป็นสุดท้ายนะครับผมอยู่กับนักตุ๋ยในตำนานเพลงดาบตุ๋ยทมินอีกแล้วนะครับผมมาดูกันนะฮะก็ตอนนี้เราเจอกราฟนะครับตัวนี้แพ้กราฟนะครับคือบอกเลยว่ากราฟมี shield เราสู้ไม่ได้นะเพราะแทงไม่โดนนะเราไม่ได้ stack ด่านนี้มันเป็นด่านของเรานี่มันถิ่นเก่านี่หว่านี่มัน Impel Down นี่หว่าฮะ มาแล้วครับแล้วก็แทงเลยเออใครโดนวะ ดอทมิน วีแม่งโดนเหมือนกันครับผมเขาได้ stack เหมือนกัน อย่าอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉัน อืมไม่ไหวว่าถอยก่อนถอยก่อนไอ้มันเยาะเย้ยเรามันเยาะเย้ยเรามัน auto click มันเยาะเย้ยพี่น้องพี่ควรทำไงกับมันพี่ควรจะฆ่ามันดีไหมไล่อุไปทีเออเออนั่นละ stack เต็ม นะ stack เต็มแล้วไปไหนไปไหนอ่าไอ้นั่นก็ไอ้นั่นไม่มี stack นะฮะเล่นไม่เป็นใช่ไหมเล่นไม่เป็นใช่ไหมดอทดีดอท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 เออนั่นแหละไลอุทมินเรียบร้อยครับผม เค โอ Instant Kill นะแกโชคดีมากแกโชคดีมากที่โดนฆ่าฆ่าโอเค อ่าเพื่อนมันกำลังบวกอยู่นะฮะถ้าเพื่อนบวกเงี้ย skill มันต้องโอ้โหโดนยากผมบอกเลยแทงไปดีเลย <laughs> กระเด็น แทงกระเด็นครับผมอืมเนี่ยค่อยๆเก็บ stack ไปนะ อืม auto click มันเยาะเย้ยเว้ยมันเยาะเย้ยฝั่งเราอ่ะน้องเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นนะเนี่ย skill สองอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์เลยนะ ใจเย็นโอเค เก็บเนื้อก่อนเดี๋ยวเก็บเนื้อก่อน <laughs> เก็บเนื้อไม่ทันแทงไปดีนึงไปไหน ไปไหนเหรอไปไหนเหรอเอ้ยดอทเบนโอ้โหดอทโคตรยากเลยบอกตัวนี้ฟันหน้าเลยไลอุทมินเรียบร้อยครับผม อืม ขอบใจไลอุรู้จักว่า skill เนี้ยมาละฟุบนี่โคตรเท่นี่ฟุบปุ๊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 บนี่ ไปแล้วครับวิ่งก่อนอื วิ่งราวซับนี่แทงไปเลย ทำไรทำไรฮะใครเล่นใครเล่นตัวเก่าใครเล่นฮะมันถ่วงรู้ไหมมันถ่วงสั่งสอนไปทีเนี่ยครับผมพยายามเอ่อเล่นวงนอกรอ skill จริงๆนะไม่ไม่สำคัญไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่บวกนะแทงไปทีเรียบร้อย stack เต็มว่ะ stack เต็มแล้วเว้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะทำอะไรโอ้โหโดนครับโดนครับจังหวะนี้ อืมคุณซันโอ้โหเราเลือดน้อยไปหน่อยวะ โอเคตายไหมชิลิวไหวไหมไหวดิครับโอ้โหตายคู่ ดิวไม่ไม่ตายดิเอออาคารอดนะนึกว่าอาคาตายด้วย อืมโอเค กะจังหวะดีๆลงไปเคลียร์กับคนนี้ไลอุทมินไปไหนแล้ววะนี่ไงข้างบนโอ้โห skill เคลื่อนที่โกงมากวึมได้อยู่แชง <laughs> โดดแทงทะลุ เออแชงเหรอเรียบร้อยครับผม instant kill ปกติแก instant คนอื่นไงเจอเอาคืนบ้างเป็นไงล่ะนี่มาแล้วครับผมแวบแวบเพลงดาบนักตุ๋ยโอ้โหเก็บได้อีกหนึ่งจบไปแล้วนะก็ใครชอบ gameplay นี้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใน live stream นะครับสวัสดีครับ